ปริศนา 5,000 ปีไขกระจ่างแล้ว นักวิทยาศาสตร์พบเหตุผลที่แท้จริงในการสร้างสโตนเฮนจ์ จากการศึกษาล่าสุด นักวิทยาศาสตร์พบว่า วงกลมหินอันโด่งดังของวิลเชอร์ถูกสร้างขึ้นเป็นสัญลักษณ์ของการรวมเป็นหนึ่งเดียวกัน ระหว่างสามภูมิภาคที่แตกต่างกันของสหราชอาณาจักร เรารู้ว่าแผ่นหินของสโตนเฮนจ์ถูกขนส่งมาจากทางใต้ของเวลส์และทางตะวันออกเฉียงเหนือของสกอตแลนด์ ดังนั้นนักวิทยาศาสตร์จาก University College London และ Aberystwyth University จึงตั้งทฤษฎีว่า ชาวสกอตและชาวเวลส์นำหินในท้องถิ่นของตนเองลงมาที่วิลเชอร์เพื่อช่วยในการสร้างโครงสร้าง ในแง่นั้น มันเป็นสัญลักษณ์ที่ทรงพลังและเก่าแก่มากของความสามัคคีของอังกฤษ ผู้สร้างสโตนเฮนจ์พยายามที่จะสร้างความสามัคคีทางการเมือง และอัตลักษณ์ร่วมกันทั่วทั้งสหราชอาณาจักรส่วนใหญ่หรือทั้งหมด สโตนเฮนจ์เป็นการแสดงออกอย่างยิ่งใหญ่ ถึงความสามัคคีระหว่างผู้คน แผ่นดิน บรรพบุรุษ และสวรรค์ การเชื่อมโยงทางไกลของสโตนเฮนจ์ช่วยเพิ่มน้ำหนักให้กับทฤษฎีที่ว่าอนุสาวรีย์ยุคหินนี้อาจมีจุดประสงค์ในการรวมกันในอังกฤษโบราณนอกเหนือจากคุณค่าเชิงสัญลักษณ์ ความจริงที่ว่าหินทั้งหมดมีต้นกำเนิดมาจากภูมิภาคที่ห่างไกลทำให้มันมีความโดดเด่นในหมู่วงกลมหินกว่า 900 แห่งในสหราชอาณาจักร แสดงให้เห็นว่า วงกลมหินนี้อาจมีจุดประสงค์ทางการเมือง เช่นเดียวกับจุดประสงค์ทางศาสนา มันเป็นอนุสาวรีย์แห่งความสามัคคีของชนชาติของสหราชอาณาจักร ฉลองการเชื่อมโยงนิรันดร์กับบรรพบุรุษและจักรวาลของพวกเขา แม้ว่าประเทศอังกฤษ สกอตแลนด์ และเวลส์จะยังไม่มีในฐานะเป็นประเทศเมื่อครั้งที่สโตนเฮนจ์ถูกสร้างขึ้นเมื่อ 5,000 ปีก่อน แต่เราก็รู้ว่าโครงสร้างนี้เป็นตัวแทนของทั้งสามประเทศ สโตนเฮนจ์มีชื่อเสียงในเรื่องแผ่นหินทรายขนาดใหญ่ที่รู้จักกันในชื่อซาเซน ซึ่งได้มาจากแหล่งในท้องถิ่น น่าจะมาจากเวสต์วูดส์ในวิลเชอร์ ซึ่งอยู่ห่างออกไปประมาณ 15 ไมล์ทางเหนือ แต่นอกจากหินซาเซนสูงที่สร้างรูปลักษณ์ที่โดดเด่นของสโตนเฮนจ์แล้ว สถานที่ที่มีชื่อเสียงระดับโลกแห่งนี้ยังเป็นที่ตั้งของหินสีน้ำเงินอีกประมาณ 80 ก้อน ซึ่งเป็นหินขนาดเล็กที่มีสีน้ำเงินเมื่อแตกใหม่ หรือเปียกน้ำ ในหมู่ผู้เชี่ยวชาญด้านสโตนเฮนจ์เป็นที่ยอมรับกันโดยทั่วไปว่า หินสีน้ำเงินมาจากเครกโรสไวฟิลินในเพรสลีฮิลล์ทางตะวันตกเฉียงใต้ของเวลส์ นักวิจัยกล่าวว่าหินแท่นบูชา ซึ่งเป็นหินสีน้ำเงินที่ใหญ่ที่สุดที่ใจกลางสโตนเฮนจ์มาจากทางเหนือของสกอตแลนด์ ซึ่งอยู่ห่างออกไปถึง 1,000 กิโลเมตร ซึ่งนักวิทยาศาสตร์เปิดเผยเมื่อต้นปี 2024 นี้ หินแท่นบูชารูปทรงสี่เหลี่ยมผืนผ้าที่มีน้ำหนัก 6 ตัน ยาว 5 เมตร เป็นหินทรายสีเทาอมเขียว มีขนาดใหญ่กว่า และมีองค์ประกอบที่แตกต่างจากหินสีน้ำเงินอื่นๆ ในขณะนั้นทีมวิจัยได้วิเคราะห์อายุ และองค์ประกอบทางเคมีของแร่ธาตุจากเศษหินแท่นบูชา พวกเขาพบความคล้ายคลึงกันอย่างน่าทึ่งกับหินทรายแดงเก่าของออคาเดียนเบซินในสกอตแลนด์ตะวันออกเฉียงเหนือ ทีมงานสรุปด้วยความแม่นยำ 95% ว่า หินมาจากพื้นที่นี้ ซึ่งครอบคลุมบางส่วนของอินเวอร์เนส เทอร์โซ ออกนีและบางส่วนของเชตแลนด์ แม้ว่าพวกเขาจะตัดออกนีออกจากตำแหน่งที่ตั้งแล้ว หินแท่นบูชาถูกนำมาโดยคนยุคหินใหม่ของสกอตแลนด์ตอนเหนือ เพื่อเป็นส่วนสนับสนุนหรือของขวัญให้กับชาวใต้ นี่อาจมีจุดประสงค์เพื่อกระชับพันธมิตร หรือเพื่อมีส่วนร่วมในการทำงานร่วมกันทางไกล ที่ไม่ธรรมดาที่แสดงถึงและเป็นศูนย์รวมของการสร้างสโตนเฮนจ์ ในทำนองเดียวกันหินสีน้ำเงินอาจถูกขนส่งโดยผู้คนจากเพรเซลิฮิลทางตะวันตกเฉียงใต้ของเวลส์เพื่อเป็นส่วนสนับสนุนของพวกเขาเอง แสดงให้เห็นถึงความสามัคคีทางการเมือง หรือสันติภาพอันศักดิ์สิทธิ์ การก่อสร้างสโตนเฮนจ์เป็นอนุสาวรีย์แห่งความสามัคคีทั่วทั้งเกาะ ซึ่งเป็นส่วนหนึ่งของต้นกำเนิดที่อยู่ห่างไกล และหลากหลายของหิน ความคล้ายคลึงกันมากผิดปกติในรูปแบบบ้านระหว่างบ้านยุคหินใหม่ ตอนปลายในออกนีและการตั้งถิ่นฐานเดริงตันวอนใกล้สโตนเฮนจ์ยังเป็นหลักฐานของความเชื่อมโยงอย่างใกล้ชิด ระหว่างซาลิสบิวรีเพลนและสกอตแลนด์ตอนเหนือ นอกจากนี้สโตนเฮนจ์ยังถูกใช้เป็นสุสานสำหรับเผาศพ ส่วนใหญ่สำหรับผู้ชายและผู้หญิงที่เป็นผู้ใหญ่ เป็นเวลาราว 5 ศตวรรษในประวัติศาสตร์ตอนต้น เกือบครึ่งหนึ่งของคนที่ถูกฝังที่สโตนเฮนจ์เคยอาศัยอยู่ที่อื่น ที่ไม่ใช่ซาลิสบิวรีเพลน แสดงให้เห็นว่าผู้คนในอดีตแห่กันมาที่นั่นจากที่ไกลๆ ความคล้ายคลึงกันในสถาปัตยกรรม และวัฒนธรรมทางวัตถุ ระหว่างพื้นที่สโตนเฮนจ์และสกอตแลนด์ตอนเหนือ ตอนนี้ดูสมเหตุสมผลมากขึ้น มันช่วยไขปริศนาว่าทำไมสถานที่ห่างไกลเหล่านี้ ถึงมีอะไรที่เหมือนกันมากกว่าที่เราเคยคิด การวิจัยใหม่เกิดขึ้น1วันก่อนวันเหมายัน ซึ่งเป็นวันที่ช่วงเวลากลางวันสั้นที่สุดของปี และมีผู้คนหลายพันคนแห่กันไปที่สโตนเฮนจ์ในช่วงเหมายันดวงอาทิตย์ตกดิน ต่ำกว่าขอบฟ้าเหนือกลางหินแท่นบูชา และระหว่างหินตั้งตรงสองก้อนที่ใหญ่ที่สุดที่ก้อนหนึ่งล้มลงแล้ว เป็นเวลาหลายพันปีแล้วที่ผู้คนเชื่อว่าผู้คนมารวมตัวกันที่สโตนเฮนจ์ในช่วงครีสมายัน และเหมายัน เพื่อประกอบพิธีกรรม และพิธีกรรมที่เกี่ยวข้องกับการเปลี่ยนแปลงของฤดูกาลดวงอาทิตย์และท้องฟ้า ในช่วงฤดูหนาวผู้คนในยุคหินใหม่ ยังจัดงานเลี้ยงใกล้กับสโตนเฮนจ์ที่หมู่บ้านเดอริงตันวอนที่อยู่ใกล้เคียง นักโบราณคดีบางท่านเชื่อว่าสโตนเฮนจ์ทำหน้าที่เป็นปฏิทินสุริยคติโบราณ ช่วยให้ผู้คนติดตามวันเวลาของปี และหินซาเซนแต่ละก้อนเป็นตัวแทนของวันเดียวในหนึ่งเดือน ทำให้ทั้งไซต์เป็นอุปกรณ์บอกเวลาขนาดใหญ่ และยังมีทฤษฎีอื่นๆอีกที่เชื่อว่าเป็นศูนย์กลางลัทธิสำหรับการรักษาวิหาร หรือสถานที่ที่บูชาบรรพบุรุษ และเป็นที่ทราบกันดีอยู่แล้วว่ารูปแบบทั้งหมดของสโตนเฮนจ์ตั้งอยู่ในตำแหน่งที่สัมพันธ์กับครีสมายันและเหมายัน เมื่อการเอียงของโลกเข้าหาดวงอาทิตย์อยู่ที่ระดับสูงสุด ไม่ว่าจะที่ขั้วโลกเหนือหรือขั้วโลกใต้ ในซีกโลกเหนือครีษมายันเกิดขึ้นเมื่อทางเหนือของโลกเอียงเข้าหาดวงอาทิตย์มากที่สุด และเหมายันเกิดขึ้นเมื่อเอียงออกจากดวงอาทิตย์ ที่สโตนเฮนจ์ในช่วงครีษมายันดวงอาทิตย์จะขึ้นทางด้านหลังของฮิลสโตน ทางทิศตะวันออกเฉียงเหนือของขอบฟ้า และรังสีแรกจะส่องเข้าไปในใจกลางของสโตนเฮนจ์ ส่วนผู้สังเกตการณ์ที่สโตนเฮนจ์ในช่วงเหมายัน ถ้ายืนอยู่ที่ทางเข้าบริเวณและหันหน้าไปทางศูนย์กลางของหิน จะสามารถมองดูดวงอาทิตย์ตกทางทิศตะวันตกเฉียงใต้ของขอบฟ้า ถ้าชอบวิดีโอนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกด Subscribe เพื่อติดตามเรื่องราวทางโบราณคดี และประวัติศาสตร์ที่น่าตื่นเต้นและใหม่ล่าสุดด้วยกันนะครับ